ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์โชคลาภค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าเราอาจจะเน้นในช่วงครึ่งเดือนหลังไปนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีโชคในแง่ของของงานซะมากกว่านะครับ
อืม
ไม่ใช่โชคแบบผลพลอยได้ปุบปับฉับพลัน
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงชาวราศีสิงห์นะคะ มหาเกษตรเด็ดเรื่องโชคลาภ
เด็ดเรื่องโชคลาภ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ อย่างที่เราบอกไว้นะคะ ทำไมเดือนนี้เราพูดถึงมหาเกษตรนะคะ
อืมครับ
อันดับแรกคำว่าเกษตรหมายถึงความมั่นคงนะคะ
อืมฮึ
แล้วในเดือนนี้นะคะ เรามีดาวที่เป็นเกษตรถึงสามดวง
อืม ดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราศีเมษก็จะมีตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีเมษนะครับดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีพฤษภนะครับดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีมิถุนก็เท่ากับสามเรือนเรียงกันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นมีความมั่นคงแน่ๆในแต่ละลัคนาราศีนะ
อืม ครับ
ราศีสิงห์ก็ไม่ยกเว้นแถม
อืม
เด่นมากๆนะคะแล้วที่เด่นที่สุดก็คือโชคลาภค่ะ
อืมครับ ครับการทำนายของเรานะครับครอบคลุมตั้งแต่วันที่สองมิถุนาถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนานั่นก็หมายความว่าภาวะของมหาเกษตรเนี่ยอยู่ในช่วงนี้
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
นะคะ อ่ะ มาดูดีกว่าไอ้โชคลาภเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรบ้างนะคะ
ครับ อืมฮึ
อันดับแรกชาวราศีสิงห์เนี่ยบอกก่อนว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเกษตรกับเขาหรอกนะแต่ว่ามันมาอันดับหนึ่งเลย
อืม
เพราะว่า
อืม
คุณเป็นราชาโชคนะ ในเรือนเกษตร ในเรือนโชคลาภ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร
ครับ
ก็จะเหมือนบุญมาวาสนาส่งนะคะ
อืม ครับ
ทำอะไรได้ง่าย ทำอะไรได้โอ้โหแบบทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้เยอะนะคะ ทำอะไรก็แบบประสบผลสำเร็จ
อือฮึ
นะคะ ไม่ว่าจะลุยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เขาเรียกว่าโอ้โหเหมือนผีจับยัดนะคะประสบผลสำเร็จโดยที่แทบจะไม่ต้องอะไรมากมายนะแต่แนะนำให้ขยันเข้าไว้
อืม ครับ
เพราะช่วงจังหวะนี้ดวงคุณดีมากๆนะคะ
อืม กรณีในเรื่องของของโชคลาภชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์โชคลาภค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าเราอาจจะเน้นในช่วงครึ่งเดือนหลังไปนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีโชคในแง่ของของงานซะมากกว่านะครับไม่ใช่โชคแบบผลพลอยได้ปุบปับฉับพลันนะครับ
อืม อืม
ต้องต้องแยกก่อนแต่บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ศรีบอกว่ามีโชคลาภก็ใส่ทั้งเดือนเลยมันก็ไม่ใช่นะนะครับเว้นแต่คุณเป็นคนที่มีโชคมีลาภอยู่แต่เดิมแล้วอย่างเงี้ยมันมันก็จะได้หลายเด้งหลายทางแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีโชคมีลาภอยู่ในพื้นเดิมเนี่ยครึ่งเดือนแรกนะมันจะเป็นโชคที่เกี่ยวกับการงานมากพอครึ่งเดือนหลังนั่นแหละโชคหรือว่าผลพลอยได้โชคจากการเสี่ยงนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยมันจะมา
อืม อืม โอเคนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกนะคะ อ่า ด้วยความที่นะคะ ดาวโชคลาภของเรานะคะ
อือฮึ
เป็นเกษตร เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คุณมีโชคมีลาภ อันนี้แน่ๆอยู่แล้วนะ
อืม
โชคจากอะไร นอกจากตัวเราแล้วมันอาจจะเป็นการคิดวางแผนโชคลาภหรือการงานนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งบอกเลยว่ายังไงคุณก็มีโชคแน่ๆ ทีนี้อย่างที่อาจารย์หมื่นบอกว่าครึ่งเดือนแรกมันคือเรื่องงานก็ถูกแล้วนะคะ
อืม
งานมีโอกาสได้รับการสนับสนุน ได้รับการขยับขยายนะคะ ได้รับการ support นะคะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยส่วนส่วนมากนะเท่าที่อาจารย์ศรีมองหรือดูมาเนาะ
ครับ
เอ่อจะเป็นคนที่มีธุรกิจของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น
อืมฮึ ครับ
ก่อนหน้านี้สักเดือนสองเดือนเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เหมือนจะมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องงานสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
พอพอช่วงเดือนนี้กลายเป็นว่าเรื่องงานก็ทำให้เราประสบผลสำเร็จนะคะ
อืม
ในช่วงลาภผลรายได้นะคะ ก็คือเรื่องงานเนี่ยโดยตรงเลยก็คือครึ่งเดือนนี้ที่บอกนะคะ
อืม
แล้วพอหลังจากครึ่งเดือนแรกนะครึ่งเดือนหลังก็กลายเป็นว่าลาภลอยนะเสี่ยงโชคนะคะ
อ่า
หรือลาภที่เกิดจากการคิดวางแผนการเจรจานะการติดต่อเออสายอะไรที่เกี่ยวข้องกับซื้อมาขายไปนะคะสายพวกนี้นะจะโดดเด่นในช่วงประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะ
อืม อืม อืมฮึ ครับ ครับ คราวนี้ในเรื่องของงานที่โดดเด่นเรื่องหนึ่งอย่างที่อาจารย์ศรีบอกก็คืองานที่ที่เน้นในเรื่องของการติดต่อการเจรจานะครับค่อนค่อนข้างโดดเด่นแต่ว่ามันก็จะมีจุดจุด
อืม
จุดพลิกจุดเปลี่ยนอยู่นิดนึงสำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะครับการเซลล์ไกด์มัคคุเทศก์อะไรงานที่เกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
การสื่อสารทั้งหมดนะครับชาวราศีสิงห์เองเนี่ยบางครั้งก็มั่นใจในการสื่อสารของตัวเองมากจนเกินไปนะครับ คือ มันกลายเป็นว่าจากที่เราเคยพูดที่มันดู smooth อ่ะ
อืม
พอมันเกิดความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปมันมันกลายเป็นการพูดแบบขายตัวเองมากไป
อืม
ขายความเป็นตัวตนมากไป
อืม
มันทำให้เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ร่วมงานกับเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า อึดอัดอยู่ยาก
อืม
ไม่ได้ว่าลูกค้านะแต่เป็นเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยความมั่นใจในการสื่อสารมันจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย มีปัญหาได้
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็นะคะข้อต่อไปสำหรับราศีสิงห์ที่ดีมากๆก็คือนะคะมีโอกาสนะใครที่คาดหวังนะบ้านรถที่ดินนะหลักทรัพย์นะคะอะไรที่ใหม่ๆนะแล้วเกิดจากความขยันทุ่มเทนะคะเกิดจากความไม่ยอมแพ้ของคุณในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีโอกาสนะคะประสบผลสำเร็จหรือสมหวังนะ
อือฮึ อืมครับ อืม อือฮึ อืม ครับ
ในเรื่องลาภผลรายได้เกี่ยวกับบ้านหลักทรัพย์นะคะหวังอะไรจะได้อย่างนั้นอย่างที่บอกเนาะอันนี้มันหมายถึงว่าความขยันของเรามาก่อนแล้วเราลงทุนลงแรงเราเก็บเงินไว้นะคะแล้วเราก็ซื้อนะเพราะงั้นมีโอกาสได้บ้านได้รถที่ที่สมหวังหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ลึกๆของคุณในช่วงเดือนนี้
อืม ครับ อืม ครับ
มีโอกาสสมหวังและประสบผลสำเร็จนะคะจากความขยันหมั่นเพียรของคุณค่ะ
ครับ อืมเน้นว่าขยันนะครับในกรณีของเรื่อง ทรัพย์สินหรือว่าที่อยู่นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์การขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ค่อนข้างชัดเจนอย่างที่อาจารย์ศรีบอกนะครับแต่มีข้อแม้ก็คือคุณต้องขยันจริงๆคุณต้องทำจริงๆคุณต้องมีมาในระดับหนึ่งในในในระดับที่พร้อมที่จะ
อืม ค่ะ อืม
ตั้งหลักได้ในช่วงนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเราพร้อมที่จะตั้งหลักในช่วงนี้จริงๆไหม
อืม
หรือกำลังเราพร้อมแค่ไหน
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกครับว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยสูงโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลัง
อืม อืม
บางทีเรามีกำลังพอที่จะผ่อนบ้านหลังละล้านกว่าบาท
อืม
แต่แบบเออน่าแนวทางมันสดใสอนาคตอันไกลมัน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 ใสแน่นอนมันได้แน่นอนเราจะได้อย่างงู้นอย่างนี้ปีนี้จะได้เพิ่มเท่านั้นปีนั้นจะได้เพิ่มเท่านี้รอไปหลังละสามล้านเนี่ยมันก็แบกโดยใช่เหตุเหมือนกันนะครับ
ค่ะ รวมทั้งนะคะ ชาวราศีสิงห์ท่านใดนะคะ ที่อยู่ในสายสื่อโซเชียลนะแสงและเงานะเป็นดารานะ
อืม ครับ
ทำคอนเทนต์นะ ถ้าคุณขยันมาก่อนหน้านี้ ช่วงจังหวะนี้บอกเลยไม่พลาดแน่นอน
อือฮึ
มีโอกาสมีชื่อเสียงประสบผลสำเร็จในกลุ่มสายขาอาชีพพวกนี้แน่นอนค่ะ
ครับ ครับโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางไกลขนส่งต่างประเทศเนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ
อืม
ราชการ อาชีพราชการอาชีพที่ติดต่อหรือว่าดีลกับราชการนะครับ
อืม
มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเช่นเดียวกันนะครับแต่ในมุมกลับกันอย่างที่ผมบอกนะครับงานที่เกี่ยวกับราชการชาวราศีสิงห์ต้องรัดกุมเรื่องเอกสารให้มาก
ใช่นะคะ อืม
ชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะผิดพลาดเรื่องเอกสารแล้วก็มีโอกาสนำไปสู่ในเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องได้เหมือนกันนะครับก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยเช่นกัน
อืม ส่วนในเรื่องความรักเนาะ อย่างที่บอกจะเห็นว่าเราไม่ค่อยแตะเนาะ <laughs> ก็นะ
ครับ อืม
เรื่องความรักก็ตามนั้นนะคะไม่
ครับ
ไม่อะไรมากสำหรับ เอ่อ คนที่คนโสดเนาะ อาจจะมีคนเข้ามานะคะเป็นคนแก่ๆ
ครับ
เป็นคนแปลกๆ
อืม
เป็นคนต่างประเทศนะ
อือฮึ ครับ
เอ่อ ดูไปยาวๆ อาจารย์ศรีมองอย่างนี้ ดูไปยาวๆ สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ก็อาจจะห่างเหินบ้างนะคะ
อือฮึ
อาจจะระหองระแหงบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบหนักหนาสาหัส เพราะงั้น
อืม
อยากให้แบบเรื่องความรักเนาะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะในช่วงจังหวะนี้นะคะ
อืม ครับ
เป็นขอให้เป็นเรื่องรองนะคะ จากเรื่องโชคลาภ
ครับ
เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ
อืม ครับ
ก็ตามนั้นนะคะ ชาวราศีสิงห์
อ่า กรณีความรักเนี่ยการที่มีคนเข้ามาอย่างที่อาจารย์ศรีบอกในกรณีคนโสดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนมีคู่มันก็เข้านะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากวางไว้ในเรื่องของผลประโยชน์หรือรายได้อะไรได้ก็ดีแต่ถ้ามีมาแบบไม่มีผลประโยชน์อะไรร่วมก็ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้
ค่ะ ใช่ อืม
ในกรณีของคนรักของชาวราศีสิงห์ถ้ามีปัญหางองงแงงแงงอันเนี้ยดีนะมันจะเกิดช่องว่างอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่าเออมันให้เวลาซึ่งกันและกันแล้วมันมันเกิดผลดีในภายหลังแต่ถ้าไม่เคยมีปัญหากันเลยแล้วอยู่ดีๆมามีช่วงนี้นี่แหละอันตราย
อืม อืม อืม
นะฮะความเสี่ยงสูงมากนะครับ
อืม
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคประจำเดือนของชาวราศีสิงห์กันครับ
ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะจะมีเกิดเขาเรียกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะคะแล้วก็เลขนำโชคเนี่ย
อือฮึ อืมครับ ครับ
บอกได้เลยว่าหมายเลขนี้สวยนะคะ ก็คือเลขหนึ่งสี่ค่ะ
อืม เลขหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวตนของชาวราศีสิงห์นะครับแล้วก็เลขสี่เนี่ยเป็นเลขที่เกี่ยวกับหนึ่งการเงินสองโชคลาภ
อืม
แล้วชาวราศีสิงห์เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยดาวประจำตัวกับดาวโชคลาภอยู่ร่วมกันอยู่ในเรือนโชคลาภเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์
อืม
ให้อิงเลขหนึ่งกับเลขสี่ไว้นะครับถ้าอยากจะเสี่ยงโชคหรือว่าไปติดต่อไปเจรจาอะไรเนี่ยให้ให้ให้สัมพันธ์กับเลขหนึ่งกับเลขสี่เข้าไว้
ใช่
นะครับ
แล้วคุณจะมีเงินมั่นคงนะคะแล้วก็โชคลาภมั่นคงแน่นอนค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
อ่ะ ขออวยพรนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ขอให้มีเงินมั่นคงนะคะ
อืม ครับ
มีโชคลาภมั่นคง เขาเรียกว่าไหลดุจสายน้ำไม่ขาดสายค่ะ
ครับ อืม ครับชาวราศีสิงห์นะครับเด็ดเรื่องโชคลาภจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ขอให้งอกเงยก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภในทุกๆเรื่องนะครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ